เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
คุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะแหวนก็ได้รับเกียรติจากคุณน้าเน้นว่าคุณน้าสุดหล่อที่ถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าเป็นพี่ชายเลยนะคะ
ครับผม
คุณน้านีโน่เมธานีบุรณศิริค่ะสวัสดีค่ะแล้วทำงานก็เยอะด้วยทำอะไรบ้างคะตอนนี้
สวัสดีครับ คือพิธีกรแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอะไรที่อิเล็กเคขะไปเรื่อยตามภาษาของของน้านะ คือทำสวนทำไร่ทำอะไรไปอย่างเงี้ย คนเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยคิดว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญมาก โดยเฉพาะการดูแลจากภายนอก
อ๋อ
แล้วเราเนี่ยออกไปจัดสวนทำอะไรในรีสอร์ทตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยก็คือไม่เคยดูแลตัวเอง
ค่ะ
เพราะว่าสมัยก่อนพวกครีมกันแดดเนี่ยมันมันจะไม่มีใช่ไหมเราก็จะใช้ไอ้ครีมกันแดดแบบอาบแดดอะทาหน้าทาอะไรไปปรากฏว่าหนึ่งเหนอะสองผดขึ้นหมดก็เลยเลิกใช้
อ๋อ ตายละปวดร้าวมาก
เนี่ยดูหน้าหน้าเป็นอย่างเงี้ยริ้วตรงนี้นะ
โอ้โห
ใต้ตานะตีนกานะล่องปากล่องแก้ม
พี่นา
ตรงเนี้ยที่มันเป็นปื้นเป็นปื้นเนี่ยพอโดนแดดโหนกแก้มมันรับไปก่อนเลย
โห โอ้โห
เคยเจอคนทักเลยว่าคุณนีโน่ป่ะครับ ตัวจริงไม่เห็นหรอเคยโดนขนาดนี้
คือตัวจริงคือได้พังไปแล้ว
หลังจากโดนทักแบบนี้ก็สั่นครับใช้ครีม counter brand ครีมอะไรที่ใครเขาบอกว่าดีจากต่างประเทศกระปุกเป็นหมื่นเกือบหมื่นใช้หมดแต่ใช้แล้วมันไม่ตอบโจทย์เราบางตัวใช้แล้วผดขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ
คือมันจะเป็นผดเล็กๆๆๆขึ้นเหมือนเราแพ้ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีแต่มันอาจจะไม่ถูกกับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่มีอะไรตอบโจทย์เลยพอดีมาเจอน้องเปิ้ลภารดีเคยเจอผิวเขาตอนพังเหมือนกันตอนเขาคลอดลูกใหม่ๆแล้วอยู่ดีๆหน้าเขาเนียนกิ๊กมาเลยสวยมาก
ค่ะ
แล้วบอกเปิ้ลเปิ้ลทำอะไรกับผิวอะถึงเป็นแบบนี้เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลใช้ทราลาจีน่าเราก็บอกว่าซื้อได้ที่ไหนเปิ้ลบอกหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดพี่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรทัศน์นี่หว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้าเป็นคนไม่เชื่อ
ความรู้สึกว่าเฮ้ย
มันมาแบบประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็ไป
แบบมาขายแบบ เดี๋ยวมันก็ไปเออเข้าใจนะคนมันจะคิดว่าแบบเออมันจะดีเหรอ
นึกออกไหมนึกออกไหม ของต้องไม่ดีของต้องไม่ดีเปิ้ลน่ะเขาเรียกเราว่าพ่อเราก็เลยเออมันไม่น่าโกหกพ่อมันหรอกก็ลองดูว่าหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไม่เสียหายโทรไปพอได้รับของก็เป็นเจ้าเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยมาถึงวันแรกนะกลางคืน
ค่ะ
เปิดปุ๊บ ดูตกใจ
นี่คือเซรั่มเหรอ
เซรั่มทำไมมันข้นขนาดนี้ที่กลัวก็คือกลัวมันเหนอะถูกไหม
โอ
เพราะเราเป็น้ผู้ชายเรากลัวเหนอะมาก
มันคงจะแบบ พอกอยู่บนหนังหน้า
แต่มาแล้วเสียตังค์แล้วต้องลองหน่อยจิ้มแล้วก็
ต้องลอง
ลูบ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 หน้าก็ทาไปอย่างเงี้ยนะครับทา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 เดินออกมากินน้ำดูข่าวแวบหนึ่งกลับเข้าไปนอนใหม่เอ๊ะเมื่อกี้ทาเซรั่มไปยัง คือมันไม่มีอะไรมันไม่มีความเหนอะมันตื่นเช้ามานะ
มันซึมไปเลย
อย่างแรกที่รู้สึกได้ก็คือรู้สึกชุ่มชื่น ผิวพรรณมันดูรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นเลยทันทีใช้ไปได้สองอาทิตย์ช่างแต่งหน้าประจำเนี่ยบอกเลยไปทำอะไรมากับผิวไม่เปลืองรองพื้นแล้ว
สองอาทิตย์นี่คือแบบ
สองอาทิตย์นี้ทักเลยก็ให้เพื่อนที่สนิทกันเฮ้ยมึงเอาไปดูให้หน่อยไปเช็คให้หน่อย
เออ อ๋อ
เพื่อนก็เอาไปเช็คให้เรียบร้อยปรากฏว่าไม่มีทั้งปรอทไม่มีทั้งสเตียรอยด์พอมันไม่มีเขาบอกใช้ได้เลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณก็ใช้มาตลอดนี่พี่ใช้มาสองปีกว่าแล้วริ้วตรงนี้นะครับตีนกานะครับใต้ตาร่องปากร่องแก้มเดี๋ยวน้าจะทำให้ดูว่าน้าไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์
ค่ะ
น้าไม่ได้ฉีดอะไรที่มีอะไรให้น้าย่นมันก็ย่นมันมันได้มันได้
บางคนฉีดโบท็อกมานี่คือบี้แบบว่าทำหน้าหยีไม่ได้นะมันจะ
มันเติง มันได้เอออันนี้
กลายเป็นหน้าไม่มีความรู้สึกไปเลย
อันนี้คือปกติที่ที่มันเป็นแล้วก็เนี่ยนับเนี่ยริ้วตรงหน้าผากตีนกาและดูจางลงแม่ก็ใช้เพื่อนแม่ใช้คนรอบข้างใช้หมด
แหมคุณน้ามารายการหลานทั้งทีเนี่ย ต้องแบบจัดโปรแบบสุดพิเศษสุดเลยนะ
ไทราจีน่าไม่มีหนทางซื้อทางไหนนอกจากทางโทรทัศน์อย่างเดียวนะครับโดยการโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือเข้ามาที่
ค่ะ
ไลน์ ของเรา แอท ไทราจีน่า สำหรับวันนี้รายการหนูแหวน นะให้สองร้อยสายนะครับตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่าท่านยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อตอนนี้ก็ได้แค่กดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดแล้วโทรไปจองสิทธิ์ของท่านไว้มีเงินเดือนหน้าก็บอกเดือนหน้ากลางเดือนหน้าก็กลางเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าก็สิ้นเดือนหน้าส่งของถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายก็ได้วันนี้โปรพิเศษของเราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ แถมขนาดพกพาไปอีกสอง
น่ารัก
แถมหน้ากากผ้าไปอีกหนึ่งครับ
โอ้โห
ห้าชิ้นนี้จาก เจ็ดพันแปดร้อย บาทวันนี้เอาไปเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
สองพันเก้าร้อยบาท
พวกคุณจะใช้ได้หมดสามเดือนนะครับตกวันละสามสิบกว่าบาททั้งวันนี้เช้าสิบกว่าบาทเย็นสิบกว่าบาทสละเวลาสละตังของคุณใช้สักนิดนะครับคุณจะรู้สึกได้ว่าผิวหน้าคุณดีขึ้นอย่างไรเซรั่มเนี่ยเป็นเซรั่มล้วนนะครับโปรนี้ต้องรีบโทรมาจองไว้ก่อนมีตังไม่มีตังไม่เป็นไรโทรจองสิทธิ์ของคุณไว้มีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทได้ไปห้าชิ้นซื้อหนึ่งใหญ่แถมหนึ่งใหญ่ แล้วก็แถมพกพาสองแถมหน้ากากผ้าอีกหนึ่ง ส่งฟรีทั่วประเทศ
ว้าว
ไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวดูพี่หมูดีหลกหกสิบห้า
ผู้ประชันความหล่อคุณน้าเลยนะ
แก่กว่าน้าสิบปีอ่ะ
หน้าแบบ
คุณปานธนพรนะเขาไปไหนมาไหนเขาจะไม่แต่งหน้าถ้าไปเจอเขาขอดูหน้าเขาใกล้ๆผิวเขาละเอียดมากปานนะตอนนี้นะครับคุณปุ้ยพี่มนต์วันและล่าสุดพรีเซนเตอร์ของเราครับเจ๊คิมครับนี
ว้า
่
ว
ตัวแม่เราดูดูคิมตอนนี้คิมสวยมากผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะถึงร้อยสายแล้วรีบกดกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเหลืออีกไม่กี่สิบสายแล้วซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาสองแถมหน้ากากผ้าหนึ่งในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทโทรมาที่หนึ่งห้ ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนของถึงมือค่อยจ่ายโทรด่วนครับใกล้จะหมดแล้วโปรเซรั่มล้วนบอกโปรนีโน่วันนี้นะครับเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรนะครับโทรไปจองเอาไว้เซรั่มล้วนแบบนี้หาโปรนี้ยากครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรเลยครับ
แหมวันนี้นะอโนมาทั้งทีมาบอกเคล็ดลับดีๆแล้วมีอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมอีกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวพรรณแล้วก็สุขภาพของตัวเอง
ก็ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากเยอะๆนะครับแล้วก็รับประทานอาหารครบห้าหมู่นอนให้เพียงพอออกกำลังกายพอสมควรนะครับอย่าหนักจนเกินไปแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยไทรลาจีน่าครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนาโน่มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของรายการ WOW Whan Whan ก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงห้าสิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ สำหรับวันนี้แหวนและคุณนาโน่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Amarin ทีวี.